ครับผมสวัสดีครับผมพี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนผ้าของโอ้
คือบ่ไล่ล่ะครับ โอ้โห
พี่ดอนผ้าของหลวงมาไม่เยี่ยมไม่ยามนะครับ
อ๋อบ่ได้ของหลวงพระมา
บ้านแอดซิดนะคะ
ครับ
โอ้ย
อันนี้มันจะคาบเลยเนาะ
ล่มมาเที่ยวหนึ่งพายุมาเหมือนข้าวกวนเนี่ย
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะเห็นเบิ่งเบิ่งคลิปอยู่
ครับเป็นไงบีบเอามืออนไปน้ำบ่
บ้าน ว่าสิไปอยู่
เอาพี่ดอนไหนๆกันมาแล้วอย่าลืมได้วันที่ยี่สิบหกเด้อ
เป็นหยังครับ
ไปเอ่อกฐินบ้านผมเด้อ
อ๋ออุดรอุดรบ่ครับ
ครับ
ไกลบ่อุดร
เอาถ้าว่าไกลกับไกลถ้าว่าใกล้กับใกล้ครับ
บ่ไอจิตตกถ้าว่า
เคยไปอยู่บ่
ถ้าว่าไกลถ้าว่าย่างย่างนี่ไกลว่าจังซี่แม่ชีแต่ว่าขี่ขับรถไปนี่บ่ไกลปานใดว่าจังซี่
อ๋อเดี๋ยว เอาครับผม อ่าทั้งเบิดประมาณสองร้อยโลถึงบ้านผม
โอ้
ไปกลับบ่สองร้อยโลหรือว่าแค่ไป
ไปเฉพาะไปนี่นะ
ขาขาไปครับจากบ้านเฮานี่จากจากนี่ไปฮอดตัวเมืองอุดรน่ะ
ทบเพิงครับ
ร้อยหกสิบโล
ทบเพิงกับจังหวัดมุก
แล้วจากจากตัวเมืองอุดรไปฮอดบ้านผมอ่ะสี่สิบโล
ทบทบเพิงกับจังหวัดมุกเลยสองร้อยโล
<laughs>
แบบว่าไปมุกกลับไปก็ไปถึงมุกก็กลับมากับแมนเลยอุดร
ผมผมผมเที่ยวดูผมกับบ้านบ่ไกล
ก็แมนอยู่ครับแมนอยู่ครับเอจีกับแมนอยู่ก็สิ
เออ มารับอีหยังนี่ครับแม่ผู้ใหญ่
รำ
ตามให้เอฟ
อ่าให้เอฟ
ซีบ่
ซีของยาชี
เอฟซีครับ
อ๋อ เอฟ ซี ยาชิ
อ่าร้อยคนจาก
ปะโทลอยคนพุ่นติ
แมนค่ะ
โอ้ข่อยคือตื่นบ่ทันบัดนี้
กกกกตูมยี่สิบหัวสูงยี่สิบกกกอกหกสิบ
ตื่นสายอาชีพ ตื่นสายขนาดเลย
โอ้ยนะเอา
สิกลับไปก่อนเด้ออาทิตย์เด้อ
สิฟ้าวกลับไปไสครับคือมาแตะโดดแล้ว
เอาผมก็อยากผมไม่ได้กินข้าวตื่นแต่ตีห้าผู้ฟ้าฟ้าของหลวงมาล้ำเนี่ย
นะ เจ้าฟ้าวกลับไปไสคือมาแตะโดดแล้ว
มามาจะโอ้ยฟ้าไปกินข้าวอย่า
<laughs>
ฟัง
หิวข้าวท้องห้องตอก
เพิ่นแม่ผู้ใหญ่เพิ่นทันได้ฮอดแปดนาทีเด้ฮะ
โอ้ยผมหายังมาแต่เป็นดึกปูแม่ผู้ใหญ่
เพิ่นหัวแต่ยกกล้องขึ้นเมื่อกี้คุยกันก่อน
เอาก็ผมสิไป
แอดชิดก็ยังมีฮอดคือเดียว
เราก็ให้คุยกับแม่ผู้ใหญ่ที่สัมภาษณ์
เออ ผมก็คลิปแรกคือกันนี่นะ
คือเดียว
สัมภาษณ์เบิ่งตีแหละว่าแม่ผู้ใหญ่มาจังใดเป็นจังใดไผพามาจังซี่ก็
เรื่อยเรื่อย
เอาวันที่เอาวันที่ยี่สิบห้านี่วัดเอ่อขัวสูงนี่ต้อนรับจังใดครับนี่ครับบ้านขัวสูงนี่ฮะ
ให้
สิไปถล่มเด้
จังใดละเอา
ไปเลยค่ะ
ต้องถามแม่ผู้ใหญ่เด้อผม
เมื่อเมื่อใดมือเมื่อ
ผมบ่แม่นผมบ่แม่นเจ้า
วันที่
ใดมือห้อม
ห้าค่ะ
บ้าน
เมื่อใดมือห้อมแม่
ยี่ห้าค่ะ
โอ้แม่ผู้ใหญ่
ผมบ่แม่นเจ้าบ้านต้องถามแม่
วันนั้นเนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ต้องถามแม่ผู้ใหญ่เนาะโอ้
ไปร่วมแห่น้ำเดียวด้วยแต่เช้าเช้าด้วย
วันที่ยี่สิบห้า กะโอ้ยกะอยู่นี่กะซ้ำปันปันว่าสิไกลกันเนาะ <laughs> ก็คือผมแล้วจากขัวสูงผมก็สิตีรถไปอุดรเลยครับผมไปไปเตรียมถ่าอยู่พุ่น
อ๋อ
คือกัน
วันที่ยี่สิบหกเนาะแม่นบ่
ครั้งของผมวันที่ยี่สิบหกครับต่อกันต่อกัน
ก็สูงยี่ห้าเนาะ
เดี๋ยวไปนั่นอยู่
พรุ่งนี้
ของผมยี่สิบห้าบ่แน่เขาเจ้าอาจสิแห่ยามมื้อแลง
มื้ออื่นน่ะเป็นมื้อแรกบอก
ครับผมมื้ออื่นวัดด่านวัดด่าน
วัดแรกเนาะ
วัดด่านพระอินทร์
อืม
วัดดานพระอินทร์
ครับ
วัดแรกวัดที่หนึ่งวัดที่สองนี่ค่ะ
วันที่สองอยู่คำชะอีอะครับผมผมก็กะว่าสิไปนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งเลยเหมือนมื้อนี้ก็สิก็เป็นนอนอยู่พุ่น
ที่สามด้วยค่ะวัดที่สาม
วันที่สามก็ขัวสูงครับผม
ยี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
ยี่สิบหกอุดร
อุดรครับ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดว่างครับ
ว่างยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่อาจสิไปพุ่นก็ได้เด้ ซอยน้ำท่วม
อืมน้ำท่วมอยู่ไส
ท่วม ลม
เราไปซอยน้ำท่วมน้ำเพิ่น
อ๋อ
เมื่อวานนี่ไปเจอตาอัน ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงคือกันว่าแม่ผู้ใหญ่นี่ล่ะ
แล้วเป็นไงเขาเด็กๆมีแต่ผู้หญิงมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เอ้าผู้ชายข้าแตะเมาเนาะเขาเจ้าก็สิว่าตัว
โอ้ยอีหลี
เนาะ
เออ
คือ
ผู้หญิงเขาเจ้าบ่ได้เมาเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ
มันคือความ
ชาว้บ้านมาเอิ้นก็ไป
เพราะว่าอาทิตย์เคยอาทิตย์เคย
อันอัน อันผู้ชายนี่มีแต่เมา
เคยเคยลงผู้ใหญ่มาแล้วเนาะแต่บ่ได้เขาย้อนเมาเนาะ
แม่นบ่
โอ้ยหาว่า
อาทิตย์มันลงสมัครผู้ใหญ่แล้วเขาเคยแต่ว่าเมาเขาเลยบ่เลือก เป็นบ่อาทิตย์
เฮ้ยบ่เป็นหยังพี่น้องข่อยหลาย
โอ้แม่ครับ เดี๋ยวโทรขึ้นมาจากกรุงเทพ
เออโทรกับบ้านกรุงเทพก็ได้นะ
เป็นเป็นเลยก็แบบแต่เด้อสิหาคารถลง
แล้วแต่แล้วแต่พวกเจ้าสิเมียเด้อ
เออแล้วแต่สิเมื่อจะขี่เครื่องบินย่างก็เลยแต่โอ้โอ้ย อาทิตย์ก็ว่าไป
เออ
ก็จะเมื่อกลับก่อนเด้ออาทิตย์เด้อ
ครับผม มามาโดดแล้วก็อัน
กระโดดแล้วครับตั้งแต่ตีห้าครับผม
ครับผมก็ มาโดดแล้วแต่สิเฝ้าเมื่อไปไสครับผม
โอ้ฝ่ามือหากินข้าวครับ
โอ้ว่าสันเถาะ
ฝ่าเมื่อเขาไปญาติ
ครับผมอันนี้พี่ดอนเป็นผ่านของหลวงมามาเยี่ยมมายามนะครับ
ขอโทษนะ
อ๋อ
ดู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 เขาเขาเดี๋ยวอันเนี้ยรุ่นนี้มันไม่ได้รุ่นนี้มันได้แค่จงอาง
ทางใครอาทิตย์นี่นะ
พี่พี่
อย่างของผมมันต้องรุ่นพญานาค
พี่เอฟ ซี ให้พี่ พี่เกี่ยวงูเมมา
อ๋อ
เมบอกอุ้ยได้ใช้พอดีเลยมันอยู่บนหัวชิดเยอะ
เกี่ยวงู อ๋อเกี่ยวที่หัวแอดชิดหรือเปล่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เบิ่งแนวเกี่ยวงูเพิ่นได้มา
โอ้ย
นี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเห็นอยู่บนหัวชิดอยู่สองตัว
แอดชิด
ของชิดพญานาค
เออ
โอ้พญานาคยิ่งกว่านั้น
ทีนี้ถ้าถ้าช่วงไหนเนี่ยบนหัวชิดมีเยอะ ก็จะเกี่ยวไม่หมดนะ เราจะฟาดเลย
โอ้ ฟาดเลยนะครับ ไอ้คิดจริง
แล้ววันนี้ไปทางไหนวันนี้
ไปไหนไม่รู้จะไปไหน
ไปวัดปะ
ไปไปกี่โมงอะ
เห็นว่าลุงจะไปสี่โมงไปสวดมนต์
สี่เนาะไม่เกินไม่เกินสี่โมงเนาะถามออกมาจากบ้านว่า
เออ ก็ไปสวดมนต์ไงไปสวดมนต์เย็น
อ๋อ
ชิดก็จะไปแต่ว่าที่จะไปหานอนแถวนั้น
น่าจะไปพรุ่งนี้
ไปไปนอน
โอเคกลับแล้วได้คิดได้กลับ
กลับเลยนะ
ค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่สวัสดีครับพี่ดอนขอบคุณครับผม ท่านได้แปดนาทีกับเฝ้าไปให้
โอ้ย
พอพี่ดอนอยากไปแล้วเนาะไปจากที่นี่
ตั้งหิวเข่าไป
หิวหิวคนมา
ชิดลองเอาอันนี่มาหน่อยดิ เอาอะไรมาไว้บนหัวหน่อยจะทำท่าเกี่ยว
พระมาแต่ใส่ พระมาแต่ใส่ ค่อยติดด้านอยู่ว่าซั่นนะแล้วไม่ไปลองรถที่ไหนล่ะ
ลงที่ไหน
ฮะ เนี่ย
ยังเดี๋ยวไปหาหมาก่อน
โอ้ไปหาลูกก่อน
ไปหาลูกก่อน
แล้วลูกไปนไงบ้างมาอยู่โน่น
ลูกกำลังปรับตัวเจอเจ้าถิ่นอยู่
โอ้
เขาก็กำลังแบบว่าโดนข่มอยู่แบบว่าเขาห่วงพื้นที่ไงตัวเก่าอ่ะแต่ตอนนี้ก็ต้องเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้ว
โอ้ อ๋อ อยู่ด้วยกันไม่นานหรอกมันมันเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
มันจำกินกันได้
นี่ไง เกี่ยว จริงๆเอาไว้เกี่ยว
ร้านร้านกาแฟบ่เปิดครับ วันนี้วันนี้ร้านกาแฟหยุดครับ
กินแล้วปากแปร
บุย
เอ้ยนี่ต้องเป็นสินค้าซีรีส์ปากแปรนะ
ก็ใช่ไงก็กะว่าจะหาทำสินค้าซีรีส์ปากแปรอยู่
ใช้ใช้แล้วปากจะแปร เหมือนคนขาย
ไป เราไป เอารถไปเล่นทุ่งนา
ไม่ที่เหน่งไม่กล้าเอาไปแล้วนะแปรกลัว
ตายตายมีแต่หลุมอ่ะตาย
ใช่ไหมคิดอยู่ว่าอีกประมาณหกเดือนน่าจะได้ออกคันเล็ก
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
ไม่เอาไว้แบบว่าลุยไงเอาคันลุยๆไง ถ้าอยู่ประมาณหกเดือนขึ้นไปถ้าเก็บเงินได้
โอ้ ซื้อต่อผมนี่ไหมผมจะไปเอาคันใหม่
อุ้ย มันจะไม่รอดแล้วนะชิดเนี่ย
โอ้ยเป็นเรือดำน้ำก็ยังได้เลย
ข้างในมันก็ไม่ไหวแล้วนะ ข้างในนี่เหมือนจะนั่งอยู่บนสายไฟอะ รถชิดอะ
น้ำน้ำท่วมขังด้วยข้างในใช่ไหม